ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดามวรรณนอร์เวย์นะคะ วันนี้วันออกมานั่งข้างนอกวันนี้มีแดดทุกคน วันนี้มีแดดแบบว่าเราก็เลยต้องมาหาแดดกันสักนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ดิฉันกำลังทำตัวผิวสีอยู่นะคะ ก็เลยต้องมาอาบแดดนิดนึงนะคะในทีนี้พอวันมาอาบแดดวันก็เลยอยากแนะนำเพื่อนๆเรื่องเอ่อการเตรียมตัวก่อนที่เราจะอาบแดดนะคะ วันคือวันอยากบอกเพื่อนๆว่าก่อนที่เพื่อนๆจะมาอาบแดด วันอยากให้เพื่อนๆต้องสครับผิวก่อนนะคะ เตรียมผิว เตรียมผิวก่อนที่เราจะมาอาบแดดด้วยนะคะ เพื่อนๆเราต้องเตรียมผิวก่อน ถ้าเราเตรียมผิวดี เวลาอาบแดดมันผิวมันจะไม่ไม่เป็นรอยด่างๆไม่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 เป็นผิวมันจะเสมอกันนะคะเพื่อนๆก็คือสครับผิวก่อนสครับผิวเตรียมผิวล่วงหน้าให้พร้อมพอเตรียมผิวล่วงหน้าให้พร้อมแล้วเวลานั้นเราก็คือแค่ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะลงแล้วก็มามาอาบแดดมาตากแดดแล้วก็พลิกตัวไปเรื่อยๆพลิกของวันน่ะพลิกข้างลาแต่เนื่องจากเราอยู่ที่นี่เราอาบแดดแล้วมันง่ายเพราะเหมือนประมาณว่าคนที่นี่เขาจะไม่ค่อยเขาจะไม่ค่อยแบบมองว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรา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 ใส่บิกินี่ได้แล้วก็อาบแดดแล้วก็เอ่อของวันใช้พลิกข้างละสิบนาทีนะคะข้างละสิบนาทีแล้วก็เปลี่ยนข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถึงแล้วแล้วก็ทุกๆเอ่อของวันน่ะพอเปลี่ยนข้างทุกๆสิบนาทีสักพักแล้ววันก็ถึงลงน้ำมันใหม่พอลงน้ำมันใหม่แล้วก็มาผึ่งแดดมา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 อาบแดดเสร็จแล้วถึงจะไอ้นี่นะคะทุกทุกๆสิบนาทีวันจะลงน้ำมันนะคะแต่ตอนนี้วันยังไม่ได้เริ่มอาบแดดนะคะแค่เตรียมผิวเฉยๆแค่เตรียมผิวแค่เตรียมตัวเฉยๆนะคะยังไม่ได้เริ่มเลยเพราะว่าเนื่องจากวันนี้เพิ่งจะแดดดีมากๆนะคะวันเพิ่งจะเริ่มนะคะก็เลยตอนนี้ก็คือแค่แค่เหมือนใส่สายเดี่ยวแล้วก็มาลองก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ก็ลงน้ำมันลงอะไรมาแล้วเรียบร้อยนะคะมันก็จะประมาณนี้นะคะมันก็จะประมาณนี้นะคะมันก็จะประมาณนี้แต่ว่าเอ่อยังไม่ยังไม่ยังไม่ลงยังไม่อาบแดดเต็มตัวนะคะตอนนี้ก็เลยประมาณนี้นะคะ ก็วันคิดว่าเดี๋ยววันจะเริ่มอีกทีน่าจะพรุ่งนี้นะคะ หวังว่าพรุ่งนี้จะมีแดด แล้วก็วันก็จะมาช่วงแดดช่วงเช้า เออวันใช้แปดโมงเช้า แปดโมงเช้าถึงสิบโมง ถ้าเป็นช่วงเย็นวันก็จะเอาประมาณห้าโมงถึงหกโมง เพราะว่าเนื่องจากเนื่องจากที่นี่เอ่อมันมีลมด้วยมันก็ยังแบบไม่แรงมากแต่แดดยังไงก็แรงค่ะเพื่อนๆก็ยังไงซะแล้วก็วันอยากบอกเพื่อนๆว่าแล้วก็ช่วงหน้าให้เพื่อนๆต้องลงกันแดดด้วยนะคะอย่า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 ไม่ลงกันแดดนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่ลงกันแดดเดี๋ยวหน้าหน้าจะขึ้นฝ้านะคะหน้าเราจะเป็นฝ้าก็ถ้าตัววันก็ลงน้ำมันลงออยนะคะลงน้ำมันมะพร้าวปกติแล้วก็มานั่งตากแดดอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าปกติแล้ววันก็จะปูเสื่อแล้วก็กลับ แล้วก็ใส่จะใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นกว่านี้นะคะแต่แต่บังเอิญว่าอันนี้วันจะทำคลิปวันก็เลยยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะคะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะติดแดงซะเปล่าๆนะคะเพื่อนๆก็เลย ประมาณนี้แต่ถ้าอาบจริงๆวันจะใส่น้อยชิ้นกว่านี้นะคะแล้วก็ปูเสื่อแล้วก็พลิกข้างละสิบนาทีนะคะข้างละสิบนาที พอเสร็จแล้วก็ทาน้ำมันซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็กลับด้านนะคะและช่วงระหว่างอาบแดดขอให้เพื่อนๆอย่าลืมว่าต้องดื่มน้ำด้วยนะคะต้องดื่มน้ำด้วยนะอย่าไม่ดื่มน้ำนะคะต้องดื่มน้ำด้วยนะถึง ผิวมันถึงจะไม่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  ไม่เหี่ยวหรือไม่พังอะค่ะก็ต้องดื่มน้ำช่วยด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะว่าซัมเมอร์นี้ตัววันจะสีจะเปลี่ยนไปมากกว่านี้ไหมเดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะแต่ปกติ ก็จะเปลี่ยนนิดนึงไม่ถึงกับเยอะมากแต่ก็สีโอเคอยู่นะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าซัมเมอร์นี้สีผิววันจะ จะจะได้ไหมอย่างที่อยากได้นะคะแต่ว่าที่แน่ๆก็คือ ตอนนี้พอใจมากไม่ถึงกับขาวมากแต่ก็โอเคอยู่ค่ะ นั่นแหละค่ะวันนี้ไม่มีสาระอะไรเลยนอกจากมาคุยกันเรื่องเอ่อเตรียมผิว สำหรับ ก่อนอาบแดดนะคะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการอาบแดดนะคะและเราไปเจอกันในคลิปต่อไปค่ะขอบคุณค่ะวันขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุก Subscribe นะคะวันฝากติชมให้วันด้วยนะและเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะมาดามวรรณนอร์เวย์วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาตินะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายแล้วเราเจอกันอีกนะคะขอบคุณค่ะ